สำหรับข้าวปั้นของร้านผมนะครับ เป็นโอนิกิริแนวฟิวชั่นผสมผสานระหว่าง อาหารเมนูยอดนิยมจากที่ต่างๆนะครับ มาใส่ไว้ในข้าวปั้นเพื่อให้ดูทันสมัยขึ้น เพื่อเป็นการยกระดับข้าวปั้นให้ไม่เหมือนใคร ด้วยการเพิ่ม รูปลักษณ์ที่น่ารักน่าทาน เหมาะสำหรับเด็กๆ และมี สไตล์การตกแต่งแบบ ประยุกต์ สามารถที่จะเข้ากับทุกกับมื้ออาหารของทุกๆคนได้ครับ สวัสดีครับ ผมวุฒิชัยวิทยาสุขนะครับ ชื่อเล่นชื่อเชฟกิ๊ก เป็นเจ้าของร้าน RYCE ครับผม ร้าน RYCE เนี้ยเป็น แนวข้าวปั้นแบบฟิวชั่นครับ ทำงานเริ่มแรกเลยคือที่โรงแรมโอเรียนเต็ล ตอนแรกเริ่มต้นที่เบเกอรี่เลยครับ ทำพวกขนมปังทำพวกอาหารหวานแบบแทบทุกแนวเลย เริ่มต้นจากตรงนั้น แล้วทีนี้คือมันมีความสนใจเรื่องอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้ว มันก็จะมีห้องอาหารญี่ปุ่นที่ เชฟเขาใจดีมาก เขาบอกว่าถ้าเกิดเราอยากจะเรียน มาเลยเลิกงานมาช่วย เขาต้องการคนอยู่แล้ว เขาก็เลยแบบให้ผมอะ ไปฝึกทำ ไปฝึกปั้น ไปฝึกลองทำซูชิ ไม่ว่าจะเป็นซูชิมากิแคนิฟาเนโรอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะการขึ้นปลา ทำปลาแซลมอนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะค่อยๆเรียนรู้ไป ผมอยู่ที่นั่นมา 9 ปี ก็ได้อะไรหลาย ๆ อย่าง มันเริ่มที่จะคิด ที่จะเปลี่ยน ว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ไปเริ่มงานอีกที่ที่แฮร์รอดครับ ใช่แฮร์รอดทีนี้คือได้ทำทั้งพวกอาหารยุโรป อาหาร อิตาลีฝรั่งเศสคือทุกแนว มันเลยได้อะไรที่ครบมากกว่า เพราะว่าผมรู้สึกว่าพอออกจากโอเรียนเต็ลมันกลายเป็นว่าแบบผมอยากรู้อะไรเพิ่มมากขึ้น จริงๆอ่ะสายตรงของผมอ่ะมันคือเบเกอรี่ แต่ทีนี้ผมคุยกับเชฟเขา เชฟเขาก็โอเคว่าผมอยากจะทำครัวร้อนนะ ครัวยุโรปนะ fine dining นะ อะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็เลยได้จากตรงนั้นด้วย แล้วทีนี้ก็พอออกจากที่นู่นมาก็ได้ skill มาหลายอย่าง ก็ การที่จะไปสมัครงานที่อื่นมันเลยง่ายครับ ผมก็เลยไปอยู่ที่เลอบัว ไปอยู่ที่เลอบัว ไปอยู่ที่ W Hotel แล้วก็ไปอยู่ที่ JW Marriott ครับ ก็ ที่สุดท้ายคือ JW Marriott จริงมันเป็นในกลุ่มเพื่อนเลยกลุ่มเพื่อน4คนเนี้ย
ค่ะ
คือ ชอบทานพวกโอนิกิริชอบทานพวกข้าวปั้นกันมาตั้งแต่แรกๆแล้วเพราะว่ามันถือทานง่ายสะดวกแล้วก็แบบ เราสามารถที่จะ พกพาไปไหนอะไรยังไงได้ครับ ไม่ว่าจะการแบบไปเดินป่าไปตั้งแคมป์อะไรอย่างเงี้ยแล้วผมเป็นคนที่ชอบแบบว่าสายลุยๆหน่อยจะพวกชอบขับรถไปตามที่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยไปเที่ยว ก็เป็นไอ้ข้าวปั้นเนี่ยแหละครับที่ติดไปด้วยที่คือผมอะทานทั้งที่ไทยแล้วก็ทานทั้งที่ญี่ปุ่น
ค่ะ
ผมไปทานมาทั้งสองที่ผมเลยรู้สึกว่า ของญี่ปุ่นอะรสชาติเขาจะไม่ค่อยจัด รสชาติเขา จะไม่ค่อยถูกปากคนไทยสักเท่าไหร่
ค่ะ
เริ่มต้นเลยก็คือแบบการทานโอนิกิริแบบที่เป็นพวก ไส้บ๊วย ไส้แซลมอนธรรมดาที่แบบว่าออกจะเค็มๆนิดๆรสชาติอ่อนๆนะครับ
ค่ะ
ซึ่งแบบพอมาดูที่บ้านเราจะค่อนข้างที่จะกินอาหารรสจัดกัน
ใช่
นั่นแหละครับมันเลยเกิดเป็นการผสมผสานและแนวคิดจากตอนนั้นเลย
อ่า
เลยเกิดมาเป็นร้าน RYCE ร้านนี้เลยอะ
อ้าวเหรอ
ใช่ครับ
จากจุดตรงนั้นเลยแล้วก็นำมาสู่ธุรกิจนี้
ใช่ครับเพื่อนเพื่อนคนนึงบอกว่าเฮ้ย เราลองทำข้าวปั้นขายไหม เราลองทำข้าวปั้นที่แบบว่ามันแบบ มีไส้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นไส้ยอดนิยมจากที่ทั่วทุกมุมโลกเอามาใส่ในข้าวไหม ไม่มีใครมันไม่มีใครทำนะ ก็เลยเป็นแนวคิดที่ลองทำดูแล้วตอนนั้นคือแบบตลาดของโอนิกิริยังไม่มีใครทำเลย จริงๆร้านนี้เปิดประมาณ7ปีละ
อือฮึ
แต่แค่มันก็จะกระโดดไปอยู่ในที่ต่างๆอาจจะปิดเพราะโควิดบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผลกระทบ
ค่ะ อ๋อเกิดก่อนโควิดอีก
ใช่ครับกดก่อนโควิดอีก
อืม
ร้านเริ่มต้นเป็น kiosk ธรรมดาครับเป็น kiosk เล็กๆเรา create หรือเราสร้างสรรค์ในตัวพวกนี้มามันเหมาะผมแค่คิดกับเพื่อนว่าแบบเราเหมาะกับขายเด็กๆไหมเหมาะกับการเป็น grab and go ไหมมาปุ๊บรีบปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันเป็นแบบอะไรที่รีบเร่งอะครับ
อ่าแล้วมันเป็นอย่างนั้นไหมพอเปิดร้านเข้าจริง
อือหือ มันเป็นอย่างนั้นแล้วมันเป็นอย่างนั้นดีด้วยครับ
อ่าก็คือแผนธุรกิจเป็นแบบนั้นเลย
ใช่ครับเพราะว่าคือพ่อแม่ จะเป็นกลุ่มพวกครอบครัวซื้ออาหารให้เด็กซื้อกับข้าวให้เด็กทานตอนเช้าเพราะว่าตอนเช้าที่เด็กมาเรียนนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดบ้านใครที่เขาแบบว่าอยู่ชานเมืองหรืออยู่ใกล้ๆเนี้ยถ้าเข้ามาในเนี้ยเข้ามาผิดเวลา มันจะทำให้สายเลยเพราะว่าเป็นอะไรที่ติดมาก
อืม
รถแถวนี้ พ่อแม่เขาไม่อยากเสียเวลาในการทำอาหารก็เลยเลือกที่จะซื้ออาหารเก็บไว้ให้ลูกตอนเช้ามาปุ๊บของผมอุ่นไมโครเวฟปุ๊บทานได้เลยคือโอนิกิริผมอ่ะมันเป็นการผสมผสานระหว่าง อาหารญี่ปุ่นและอาหารไทย
ค่ะ
ซึ่ง ภายด้านนอกจะเป็นข้าวญี่ปุ่น
ค่ะ
จะเป็นซอสญี่ปุ่น
อ่าฮะ
แต่ข้างใน เราจะเอาสไตล์ของไทยมาใส่
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นรสชาติต่างๆ
อ่าฮะ
ไม่ว่าจะเป็น รูปลักษณ์ที่ทำให้ แตกต่างจากญี่ปุ่นแบบว่ามันไม่มีตาไม่มีแก้มไม่มี ปากหรืออะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ จริงๆอ่ะผมทำ character มามันจะมีแบบ character ของมันเอง
อืม
อย่างเช่นถ้าเกิดแบบเป็นพวกแบบราบแซลมอนยกตัวอย่างนะครับ
ค่ะ
มันจะเผ็ดหน่อยมันจะเป็นหน้าโกรธ
อ่า
ซึ่งแบบ สื่อให้รู้ว่าเผ็ดนะ
คือมูดอารมณ์มาด้วยเลยใช่ไหม
ใช่ครับมันจะหน้ามันจะประมาณนั้น
อ่า
อะไรที่รสชาติมัน smooth มันก็จะยิ้มยิ้มหน่อย
อ่า
ประมาณนั้นครับแล้วมันก็จะเป็นพวกแบบตามเทรนด์นิดนึงก็เป็นพวกโปเกมอนบอลอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ
ก็แบบมันจะมีช่วงหนึ่งที่ เรา เล่นจับโปเกมอนกันเยอะมันเหมือนมันเป็นเทรนด์ช่วงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังเป็นสินค้าที่แบบเป็นข้าวปั้นที่ขายดีเป็นอันดับต้นๆของร้านอยู่เหมือนเดิมกลุ่มเด็กๆส่วน
เด็กอายุประมาณไหนขึ้นไปอะค่ะเชฟหรือว่าทานได้หมด
จริงๆทานได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่แต่คือผมไม่อยากให้ทุกคนมองเรื่องรูปลักษณ์ก่อนผมอยากให้มองรสชาติควบคู่ไปด้วยมีเยอะมากครับมีทั้งรสชาติที่เปิดให้ขายตอนนี้แล้วก็รสชาติที่ยัง
อ่า เช่นอะไรบ้าง
จะมีคั่วกลิ้งเนื้อที่ยังไม่ได้
โอ้โห
ที่ยังจะไม่ได้เอามาเราจะสลับตามเมนูเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ อ่า
แล้วก็ถ้าเกิดแบบว่าไทยๆเลยก็เป็นพวกลาบ
อืม
ยำทูน่า
ค่ะ
ครับแล้วก็ที่เนื้อคั่วกลิ้งที่บอกแล้วก็มีอีกหลายอย่างแบบซึ่งประมาณ 5-6 ตัวซึ่งเป็นของไทยนะครับ
กะเพรามีไหม
กะเพราหอยเชลล์ด้วย
เออ
กะเพราหอยเชลล์อันนี้ก็มีประวัติ
ยังไงบ้าง
อันนี้เลยคือมันเป็นการเริ่มต้นของการ ทำคอมเมนต์ research
ค่ะ
กับเด็กๆเด็กๆอยากได้ ข้าวปั้นหน้าอะไรเขียนเลย
อ่า
บอกเลยพอเอาหอยเชลล์ญี่ปุ่นมาลองทำดู
ค่ะ
ก็เป็นการเอาวัตถุดิบญี่ปุ่น มาผสม
ค่ะ
กับเครื่องไทย
อ่า
กลายเป็นอีกแนวหนึ่งไปเลยฮะแล้วก็เอาไข่ดาวมาโปะเป็นไข่ดาวก็ข้าวหอยเชลล์ไข่ดาวน้องชอบกันมากเลย
สไตล์ฝรั่งเรา
เป็นเนื้อย่างซอสหัวหอมครับเป็น onion sauce
โอ้
เป็นสเต็กฮะ
ค่ะ
เป็นพวกแนวนั้นอีกเมนูหนึ่งเป็นกุ้งวาซาบิที่เป็นของญี่ปุ่นฮะ
ค่ะ
แล้วก็ ถ้าถามว่ามีอีกอันนึงไหมก็จะมีเป็นพวกแบบ ข้าวปั้น มันจะเป็นพวกหมูป่าเป็นอะไรพวกนี้เลยครับผมมีอยู่ในนี่อยู่ เป็นเนื้อวอลบอลครับ ใช่จะแนวแบบอีกแบบนึงไปเลยเราต้องจัดการกับวัตถุดิบให้ดีหรือว่าแนวแบบพวกข้าวหมกไก่ อย่างนี้ก็มีครับ
ว่าในแต่ละวันเราจะมี recommend หรือเมนูแนะนำให้กับลูกค้าได้ทราบด้วย
ใช่ครับ
ว่าวันนี้นำเสนออะไร
ใช่ครับ
อ่า
ก็จะมีเป็นเมนูติดด้วย
อืม
ว่าวันนี้เราจะขายอะไรบ้าง
ค่ะ
วันจันทร์เราขายข้าวหมกไก่นะเป็น special เมนู
อืม
วันอังคารเราจะขายอะไร วันพุธเราจะขายอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะแบบ ไม่เหมือนกัน แล้วมันก็จะทำแบบไม่ได้ทำเยอะมากครับทำแค่พอแบบพอหมดวันไป
อืม
เหมือนก็แบบเป็นการกระตุ้นลูกค้าด้วยถ้าลูกค้าอยากจะกินก็ให้มาวันนี้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยให้สั่งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ความสดใหม่นี่ก็คือวันต่อวันไหมในแต่ละเมนูในแต่ละ ทุกสิ่งอย่างที่เราขายแต่ละวันน่ะก็คือวัน by วันเลย
วันไปวัน ครับผมเพราะว่าคือตอนนี้นะตอนนี้ร้านอ่ะมีบูธด้วย
ค่ะ
ต้องทำไส้สดใหม่ทุกวัน
ค่ะ
ทั้งที่บูธทั้งที่นี่อยู่แล้วราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่55 บาท
ต่อหนึ่งลูกหนึ่งชิ้น
ต่อ 1 ลูกใช่ครับก็จะมี55 บาทถึง89 บาทมันอยู่ที่ราคาวัตถุดิบด้วยผมไปเจอน้องบางคน ที่เขาทานข้าวปั้นผมมา8ลูก เขาบอกว่า เขาไม่อิ่ม
อ่าฮะ
แล้วน้องคนนี้โปรไฟล์เขาแบบเขาตัวใหญ่อะครับเขาก็กินเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ผมก็ไม่คิดว่าเขาจะกินถึง8ลูกเขาก็เลยบอกผมว่าพี่ทำไมพี่ไม่ลองทำข้าวกล่องขายมั่งล่ะข้าวกล่องนะเอาข้าวเยอะหน่อย
อ่า อืม
สำหรับผมเนี่ยแบบผมกินเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
ก็เป็นจุดเริ่มต้นของ Rice Bowl ที่เป็นข้าวกล่อง
เออ
แล้วก็มาได้คอนเซปต์จากเพื่อนเฮ้ยเราทำเป็น DIY ไหมสมัยก่อนคือยังไม่มีที่ไหนทำ
ค่ะ
ก็คือมาทำเป็นแบบว่าอ่ะเรามีข้าวมาละ1กล่องเราเลือก อะไร add เพิ่มไหม add ใส่ไป
อืม
ก็คือก็จะมีหน้ากะเพรามีหน้าตามรสชาติต่างๆที่มีท็อปปิ้งมีอะไรพวกนี้เพิ่มนะครับ
อะไรบ้าง อ๋อ
ก็เลยกลายเป็นแบบว่าอ่ะเป็นอีกเมนูหนึ่ง ที่สามารถที่จะทำให้อิ่มได้มากขึ้นกว่าเดิมครับด้วยราคา65 บาทซึ่ง
เริ่มต้น65 บาท
ใช่ครับคือเริ่มต้น65 บาทอ่ะมันจะมีท็อปปิ้งฟรีให้อยู่แล้ว
เออ
มันจะมีท็อปปิ้งให้ก็คือยำสาหร่าย
ว้าว
ไข่หวานปูอัดครับ
ค่ะ อ่า
อิ่มมากขึ้นครับแล้วกินได้หลากหลายมากขึ้นเพราะว่าบางคนก็คือชอบทานแบบ ไส้นี้ด้วยไส้นี้ด้วยไส้นี้ด้วย
ก็ได้เหมือนกัน
จับมาใส่ด้วยกันเลยฮะ
อ่า
จะได้ไม่เบื่อ
<laughs> แล้วบวกเพิ่มอีกเท่าไหร่ถ้าหลายไส้หน่อย
ก็หลายไส้ก็คือจะมีไส้พวกที่มันมีราคาสูงหน่อยก็จะเป็น25บาท20บาท15บาทครับ
ไส้ละกี่บาท ก็บวกเพิ่มไปตามนั้น
ใช่ครับ
ก็ได้เหมือนกัน
ใช่ครับแล้วก็มีมิโซะซุปให้ด้วย
อ้าว อันนี้ในส่วนของที่เป็นสั่งเป็นชามใช่ไหม
ใช่ครับก็คือจะมีมิโซะให้ปัจจุบันก็เพิ่มเมนูน้ำขึ้นมา
อืม
กับเมนูข้าวกล่องพรีเมียม
อืม
น้ำจะมีเพิ่มมา4ตัวก็เมนูแรกก็จะเป็นข้าวเหนียวมะม่วง
โอ้
เป็นเมนูน้ำข้าวเหนียวมะม่วง
น้ำ
ใช่ครับเป็น
เครื่องดื่มเหรอ
ใช่ครับ
คุณพูดเป็นเล่น
จริงๆครับ
<laughs>
ก็แบบในใต้แบรนด์ RYCE ก็อยากจะ ให้คำว่า RYCE มันมีอยู่ในเครื่องดื่มด้วย
มัน miracle มากเลยนะร้านคุณเนี่ย
ก็เลยแบบลองทำดู แล้วก็ลองทำแจกคือหาคอมเมนต์จากคนที่เดินผ่านไปผ่านมาให้ลองทานอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ค่ะ
แล้วก็มีพวกแบบเป็นมะพร้าวมันม่วง
อ๋อฮะ
อาฮะอะไรแปลกๆประมาณนี้ครับ
เอาให้ครบสี่ตัวมีอะไรบ้างไหนๆพูดมาถึงละ
ก็จะมี คือผมอ่ะใส่เมนูไป2ตัวซึ่งแปลกๆแล้วก็จะเป็นธรรมดาอีก2ตัว
ค่ะ
ก็คืออีก2ตัวก็จะเป็นสตรอเบอรี่ลิ้นจี่
อ่าฮะ
กับกีวีเบอร์รี่ครับร้านเรามีของหวานเป็นข้าวเหนียวมะม่วงด้วยเป็นข้าวปั้นข้าวเหนียวมะม่วง
โอ้
มันก็จะแบบอยู่ที่หน้ามันด้วย season มันด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่าอ่า อ่าฮะมีเมนูตามฤดูกาลด้วยอ่า
ใช่ครับมีเมนูตามฤดูกาลอย่างเช่นแบบหน้าไหนที่แซลมอนแพง
ค่ะ
เราก็จะเปลี่ยนเมนูออกเอาอย่างอื่นมาใส่เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่คุม cost
ค่ะ
คือกำไรมันจะเหลือน้อยฮะ
มัน
อย่างเช่นข้าวหมกไก่อย่างเงี้ยครับไม่ได้มีทุกวันจะมีสลับวัน
จะได้ไม่เบื่อใช่ไหม
ใช่ครับมันก็จะมีพวกข้าวหน้าข้าวโอนิกิริหมูปิ้ง
อืม
แบบเป็น plain standard เลยพอดีเพื่อนเขาอ่ะอยากกินหมูปิ้งมาก
อืม อืม
ถามผมว่า เฮ้ยเราใส่หมูปิ้งในข้าวปั้นเราได้ไหม ก็เป็นโอนิกิริหมูปิ้งเลยฮะ
เออ
แล้วก็
ก็น่าจะอร่อยนะ
น้ำจิ้มแจ่ว เริ่มต้นน่ะโอ้โหผมขาดทุนประมาณ6เดือนเลยนะครับเพราะว่ามันยังไม่มีคนรู้จัก
ค่ะ
มันขาดคนรู้จักไปผมถึงขนาดที่จะต้อง ทำเป็นข้าวปั้นลูกเล็กๆอะครับ ไปเดินแจกชิมชิมชิม
ให้ลูกค้าได้ลองชิมก่อน
ใช่ครับ ให้ลูกค้าได้ลองชิมก่อน แต่มันก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่ มันดีขึ้นก็ตอนที่แบบว่าข้างๆร้านผมอาจจะมี ที่เรียนภาษาอังกฤษครูลูกกอล์ฟ
ครูลูกกอล์ฟเหรอคะโอ้
ใช่ครับแล้วเขาก็จะมีพวกดาราเขาจะมีพวกเซเลบอะไรต่างๆเป็นเพื่อนเขา
ใช่ใช่ตัวเขาเองเขาก็เป็นเซเลบด้วย
โอปออะไรพวกนี้ที่เขาเป็นเพื่อนกันเนี่ยครับเขาก็จะมา
อ่า
มันเริ่มแบบพอมี ครูลูกกอล์ฟมาลองทานดูปุ๊บเด็กๆชอบ เริ่มเป็นกลายเป็นรายได้หลักของร้านละ
อ่า
เขาก็สั่งที30ลูกอย่างเงี้ยครับ
อ่า
มันก็จะได้แบบ ได้ยอดได้ จากตรงพี่ลูกกอล์ฟเยอะ ก็เลยทำให้ค่อยๆดีขึ้นพอเริ่มดีขึ้นปุ๊บก็จะมีดารามาลองกินอะไรอย่างเงี้ยครับพอลองทานปุ๊บเสร็จปุ๊บเริ่มมีคนเห็นเริ่มมีคนรู้จักเยอะ
ค่ะ เออ
ทีนี้มันก็เลยทำให้ บูธต่างๆเขาติดต่อกลับมา
อืมให้ไปออกงานที่โน่นที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เริ่มต้นที่แรกเลยที่ไปออกก็คือที่ สยามพารากอนชั้นจี
อ่า
เป็นอะไรที่เปิดมุมมองใหม่มากไม่เคยออกบูธอะไรเลยครับพี่
เออ
มันเลยทำให้ผมอะรู้สึกว่า หู การทำ ออกบูธเนี่ยมันสร้างรายได้ดีนะ
เออ
คือไปอยู่แค่ประมาณ12วันก็ขายได้300,000หรืออะไรพวกนี้
โอ้
จากปกติขายได้วันละประมาณ 2,000
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
ช่วงโควิดที่ผ่านมาอย่างเงี้ย
คือตอนช่วงโควิดอะต้องปิดร้านเลยครับเพราะว่าเขาไม่ให้เปิด
อ่า
พอมันไม่เปิดปุ๊บรายได้มันไม่มีแล้วทีนี้มันเกิดจากการที่ว่าคือพอขนาดไม่เปิดเราก็ต้องเสียค่าเช่าก็เลยปิดร้านไปสักพักหนึ่ง
ค่ะ อืม
ก็เลยมาคุยกับเพื่อนเราทำ Delivery ไหม
อืม
เป็นการทำ Delivery แบบ ไม่ต้องเปิดร้านอะเราทำส่งอย่างเดียว
ค่ะ
ก็ไม่มีลูกค้ามากินเขาบอกว่า ห้ามลูกค้าเข้ามานั่งในร้านอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
ก็เป็นการที่จะแบบทำ Delivery อย่างเดียวให้รายได้มันมีมาเข้าร้านบ้าง
อ่า เออ
ก็เริ่มต้นจาก Grab
อืม
Line Man แล้วก็ Food Panda ครับ
เป็นไง
ก็มีไปออกบูธแบบใหญ่ก็มีครับเป็นคอนเสิร์ตที่พัทยา
อืม
Wonderfruit อะไรอย่างเงี้ยครับก็โหได้ยอดเยอะอยู่เหมือนกัน
เออ
ฝรั่งมีลูกค้าฝรั่งเยอะมากแบบลูกค้าฝรั่งชอบแบบต่อคิวกันแบบ20คนอะไรอย่างเงี้ยฮะก็คือต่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 อกันมา
ค่ะ อืม
ลูกค้าชอบ
อืม
แล้วก็เอาไปถ่ายรูปลง โชว์บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะก็มี feedback ดีมาก จริงๆอะนะครับผมอยากจะมีอีกสาขาหนึ่งซึ่งแบบว่า เพิ่มขึ้นในห้าง
เป็นหน้าร้านที่ลูกค้ามานั่งทานได้แบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ในห้างเลย
อ่า
จะได้ไม่ต้องมา กระโดดไปบูธกระโดดไปบูธแต่คือผมอ่ะก็อยากจะทำบูธอยู่แต่อาจจะไม่บ่อยมากอาจจะเป็น2
อ่า
เดือนครั้งอาจจะเป็นบูธใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ซึ่งมัน ไม่อยากจะทิ้งตรงบูธเพราะว่าอยากให้คนรู้จักเพิ่มเรื่อยๆเพราะว่าเราออกบูธมันก็แค่อยู่ใน
ค่ะ
area ที่แบบว่ายังไม่กว้างมาก
อ่าเขาซื้อแล้วเขาก็เดินไปไหนก็ไม่รู้แต่พอการมีหน้าร้านเชฟมองว่ามันเหมือนเราได้
ใช่ครับ
คุยกับลูกค้าหรือได้มี ปฏิสัมพันธ์กันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับคือการมีหน้าร้านผมว่า ถ้าเราดูแลเขาดีเขากลับมาปุ๊บลูกค้าโอเคลูกค้า happy ลูกค้าก็กลับมาฮะ
อืม
อ่าเพราะว่ามีลูกค้าหลายคนกลับมาเยอะมากตั้งแต่ตอนที่กิน6 ปีที่แล้วเขาก็กลับมา
เออจากเด็กๆก็กลายเป็นผู้ใหญ่แล้ว
กลับมา โตแล้วครับสูงกว่าผมแบบ สูงเลยบอกว่าโอ้คิดถึงมากเลยเนี่ยไม่ได้กินมานานมากแล้ว
อ่า
นึกว่าปิดไปแล้วแต่คือไปอยู่ที่อื่นส่วนปัญหาอุปสรรคที่เกิดเหรอครับ ถ้าเป็นที่นี่อะช่วงแรกๆเลยคือเหมือน น่าจะเป็นทุกร้านนะครับเพราะว่าคนยังไม่รู้จัก ว่าร้านเป็นร้านอะไร
อืม
เลยทำให้ลูกค้าไม่มี
อืม
แต่ผมคิดว่าปัญหาเนี้ยน่าจะเกิดกับคนหรือเจ้าของร้านหรือร้านค้าหลายๆร้านในการเริ่มต้น
อืม
คือแนวคิดของผมคือแบบ คือผมไม่อยากท้อให้รอให้รอแล้วลองทำอะไรให้อดทน เราอาจจะเหนื่อยในช่วงแรก
ค่ะ
เพราะว่ามันต้องเหนื่อยแน่
อ่า
แต่อย่าท้อแค่นั้นแหละครับถ้าท้อปุ๊บก็ จะกลายเป็นแบบว่าทุกอย่างมันจะเฟลไปหมดเลย
อืม
คือตอนนั้นขาดทุนเยอะมาก ขาดทุนเยอะขนาดต้อง แม่บอกว่า แล้ว ขาดทุนไปเท่าไหร่ไม่กล้าบอก
อืม
ขนาดนั้นเลยฮะ เราก็พอ ผ่านตรงจุดตรงนั้นมาได้อะมันเลยทำให้ความคิดของผมเปลี่ยนว่าแบบว่า บางอย่างทำอะไรมันต้องใช้เวลามากขึ้น บางอย่างมันถึงเวลาของมันเดี๋ยวมันก็จะไปของมันได้เอง